โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ เราอยู่กับเจ้า Yamaha MT09 ตัวนี้เป็นปี 19 นะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปลอง test กันนะ ส่วนตัวผมชอบนะ นอกจากที่ว่าจุดเด่นของมันเนี่ยจะเป็น เสียง shifter นะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบอย่างที่เคยบอกก็คือหน้าจอเรือนไมล์ทุกคนแม่งอย่างเฟี้ยวเลยนะ ส่วนตัวผมสูง168นะทุกคน เนี่ยก็ ถามว่าเต็มเท้าไหมก็ไม่เต็มนะแต่ว่าค่อนข้างจะมั่นคงนะครับรถ ทำมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากจนเกินไปนะกำลังพอดี นะส่วนทรงถังที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ตอนนี้ผม ปรับเป็นโหมด A นะทุกคนซึ่งเป็นโหมดที่แรงสุดแล้วแต่ traction เนี่ย ปิดไปเลยนะทุกคน <laughs> ไอเต็มบอกว่า traction มันขับหนึ่งตลอด แต่ผมจะ ขับแบบปิดเนี่ยแหละทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองโหรถแม่งดึงว่ะ โอ้โห เฮ้ยแม่งแรงว่ะ แม่งแรงน่ากลัวว่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันนะทุกคนว่า สมรรถนะนะความ แรงความโหดที่ว่าฉายานามว่า Master of Torque เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะทุกคน หูยแต่เมื่อกี้แม่งดึงแบบหงายเลยอะ My God หูยแม่งแล้ว traction ผมแม่งปิดด้วยอะ สุดยอดเลยอะ คันนี้ก็เป็นท่อ SC นะทุกคน โอ้โห เฮ้ย โอ้โหแล้วแบบ shifter แม่งโคตรดัง เฮ้ย ทุกคนขนลุกเลยว่ะ เฮ้ย shifter แม่งเอาเรื่องมากเลยอะเหี้ยแล้วแม่งดึงนี่กูปิด traction นะเว้ยไอ้เหี้ยขนลุกเลย เหี้ยแม่งดึงอ่ะ เฮ้ยแต่ทุกคนแม่งเวอร์จริง อันนี้แบบเอาตรงๆเลยนะ แล้วก็ ที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้เนี่ยเป็น รุ่นนี้ MT09 ผม First Ride นะทุกคนก็คือขับครั้งแรกนะไม่เคยไปลองที่ไหนมาก่อนเลยนะทุกคน ไม่เคยไปลองเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลย feeling ที่ได้คล่อมแล้วรู้สึกรถไม่สูงมากนะเนี่ยทุกคน เนี่ยกำลังลงแบบครึ่งเท้าทั้งสองข้างเลย แล้วก็ shifter เกียร์เมื่อกี้โหเสน่ห์แม่งอย่างที่บอกก็คือ ดังมากนะ shifter แม่งปั้งโดยที่ผมไม่ต้องใช้สูตรแบบS1000ก็คือแบบกระแทกคันเร่งเลยว่ะโหแม่งสุดยอด โอ้โห โอ้โห โหรถแม่งดึง โหดึงน่ากลัวมากเลยทุกคน โอ้โห Master of Torque ของจริง โอ้โห เอาตรงๆนะ ตั้งแต่ผมขี่บิ๊กไบค์มาทุกรุ่นนะ MT09 มันที่สุดแล้วทุกคนต้องบอกเลยว่า torque เขาหนักมากๆนะทุกคน โหแล้วเสียงสามสูบคือเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ ช่วงนี้รถอาจจะติดๆแล้วทุกคนเพราะว่า 4:30 แล้วนะเวลาเลิกงาน โหแต่แม่งดึงแบบน่ากลัวเลยว่ะ โอ้โห เสียง shifter มันดังแบบ ปั้งเลยอ่ะทุกคนแบบ ดูดิ แล้วก็ท่านั่งนะทุกคน ท่านั่งก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับสบายแล้วก็เวลาขี่เร็วๆเนี่ย รู้สึกว่า ลมอาจจะมีปะทะตัวนิดนึงนะด้วยความที่ว่ามันเป็น naked bike นะทุกคน เป็น naked bike เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าลมปะทะตัวแน่นอน แต่ที่ ชอบเลยก็คือแบบแรง torque มันหนักจริงๆว่ะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแรงม้าเดิมจากศูนย์นะครับอยู่ที่ประมาณ114นะทุกคน114แรงม้า คันนี้ยังไม่ได้ผ่านการจูนนะทุกคน เป็นแบบเครื่องเดิมๆเลยขนาดเครื่องเดิมเนี่ย บอกตรงทุกคนคือแบบดูดิขนลุกจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าแบบแรง torque มันหนักน่ากลัวมาก โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้ แม่งดึงเลยอ่ะ แล้วก็ความ smooth ของเกียร์ทุกคนเกียร์ค่อนข้างที่จะ smooth มากๆนะครับแล้วก็แบบ นิ่มอยู่พอสมควร โหแล้วรถแบบ คือแบบสาย stunt จริงๆทุกคน รถมันดึงมาก ดูดิโอ้โหดูดิ จะบอกได้ว่าแบบมันพยศมากๆเลยนะ อันนี้เป็น feeling ครั้งแรกที่ผมได้ขี่เลยนะทุกคน เป็น feeling แรกเลยนะครับ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะพอใจมากๆเลยนะกับแรง torque ที่ว่าหนัก โอ้โหดูดิ ท่านั่งค่อนข้างนั่งสบายเลยทุกคน แรงม้าเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะ114นะครับตามที่เจ้าของบอกนะครับแต่ว่าแรง torque เนี่ย บอกเลยว่ามหาศาลมาก โห แล้วก็รถทำ balance ค่อนข้างดีนะทุกคน ไม่ค่อยหนักมากแต่ถ้าเทียบกับไอ้พันอาจจะ น้ำหนักต่างกันนะทุกคนอาจจะ หนักกว่าไอ้พันหน่อยแต่ว่า ผมจะไม่ไปเทียบกับรุ่นอื่นเลยนะเพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะเป็น section แบบสปอร์ตอะไรอย่างนี้เพราะว่านี่เป็น feeling ครั้งแรกที่ผมได้ขี่ naked bike นะทุกคน โอ้โหดูดิล้อปัดเลยอะ โอ้โห เมื่อกี้ออกตัวมาล้อปัดเลยทุกคน โห แต่ถ้าส่วนตัวผมมองว่า ไม่เหมาะกับ คนที่เริ่มเล่นมอไซค์ใหม่ๆนะทุกคนเพราะว่ารถมันค่อนข้าง torque หนัก หนักเอาเรื่อง โอ้โหดูดิ สนุกมากเลย แล้วก็เบรกทำมาได้แบบเอาอยู่นะอันนี้เป็นเบรกเดิมของ ZX10 นะทุกคน โอ้โห เนี่ยแหละเหมาะกับสายสตันเลยทุกคน โอ้โห Feeling แรกเลยนะเนี่ย คือรู้สึกว่ารถเขาทำแบบมาร้านมาได้ดีนะทุกคนนั่งสบายอยู่นะแต่ถ้าขี่ไกลๆเนี่ยอาจจะไม่แน่นะก็อาจจะต้องแบบมีปวดเมื่อยปวดคอบ้างแหละนะเพราะว่าลมอาจจะปะทะแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะของการขี่มอไซค์นะทุกคนอย่าไปซีเรียสมาก โอ้โห ดูดิเกียร์นิ่มนะเกียร์นิ่มมากเข้าเกียร์นิ่มเลยแล้วก็ เกียร์สนุกมากนะทุกคน รถเริ่มติดแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ผมอยู่โหมด A เลยนะทุกคนก็คือแบบเป็นโหมดสูงสุด โอ้โหดูดิ เฮีย แม่เจ้าแรงมาก อยู่โหมดสูงสุดไม่พอผมปิด traction ด้วย โอ้โหเหลือเชื่อเลยนะเหลือเชื่อเลยทุกคนว่าขี่สนุกจริงๆแล้วก็ ดูยังไงก็ดูออกเลยว่าแม่ง torque หนักมาก แล้วก็เสียง shifter ที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์อะเสียง shifter มันดังแบบปั้งแบบ มันจะดังคนละ feel กับ S1000 นะทุกคน โอ้โหดูดิ รถมันดึงมากเลยนะ ผมชอบแบบทรงอ่ะถังมันแบบ ถังมันใหญ่มากเลยนะทุกคน แล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ย ถ้าเทียบกับMT09 ปีเก่าๆที่ตอนนั้นมันเป็นแบบไฟตาเดียวอ่ะทุกคน ปีนี้จะใหญ่กว่านะทุกคน ดูแล้วแบบไฟหน้าเขาแบบมันเป็นแบบไฟคู่ถูกปะ โอ้โหดูดิ shifter แม่งโหดจริงว่ะเฮ้ย โอ้โห เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแบบยกกันง่ายอ่ะด้วยความที่ว่า torque มันแบบสนุกมากเลยนะ โอ้โหดูดิ คันนี้เกียร์จะเป็นอัพอย่างเดียวนะทุกคนไม่มีดาว Master of Torque บิดาแห่งความ torque หนักจริงๆทุกคนยอมเลย โอ้โหดูดิ My God แม่งสนุกมาก เนี่ยผมขี่ไปนะทุกคนขนผมลุกตลอดทางเลย นะด้วยความที่ว่า torque แม่งหนักแบบ โอ้โห แล้วก็เกียร์ว่าง หาง่ายมาก <laughs> ฮะ โหโคตรมัน มันแบบมันมาก ขี่เร็วจัดขี่แรงจัดจนล่วงเลย <laughs> กาดแฮนด์ล่วงเลยทุกคน แรงจัด โหดูดินี่ผมเข้าเกียร์โดยที่ผมไม่กระแทกคันเร่งนะทุกคนเกียร์ยังดังอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ โอ้โห เตะใต้สะพานนี่คือแบบ <laughs> โหแม่งลั่นสะใจมาก ชอบหน้าปัดเรือนไม้มากทุกคนคือแบบเป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ มันมาอยู่แบบตรงมุมขวา ซึ่งแบบปกติแล้วรถทั่วไปมันจะอยู่ ตรงกลางถูกไหมปกติแล้วรถทั่วไปมันจะแบบ จะอยู่ตรงนี้ไงแต่ว่าของ MT คือแบบ มันอยู่ตรงนี้ไงแม่งเป็นแบบเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะแต่ตอนนี้คือแบบ ขี่มือเดียวไม่ได้เลยนะทุกคนต้องคอยแบบจับสองมือเพราะว่ารถมันดึงมากนะทุกคน โหสุดยอดเลยอะ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เป็น3สูบนะตัวนี้3สูบ โห สนุกมาก คือมัน เมื่อกี้พี่เขามาทักอยู่บอกว่ามีอะไรเส้นๆล่วงกูก็งงกูก็หาอะไรว่าอะไรเส้นๆโอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆโดยประมาณเนาะทุกคนก็เป็นการเทส MT09 2019 ครั้งแรกของผมนะต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับอัตราเร่งแรง torque ผมบอกเลยว่าสุดๆนะสุดๆเลย นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ